ลูกสาวถูกพ่อพรากไปญี่ปุ่น ชีวิตปัจจุบัน วาสนา สิทธิเวช อดีตนางเอกดัง ไม่ยึดติดชื่อเสียง หายหน้าจากจอคนจำไม่ได้ กลับมาโลดแล่นบนจอแผ่นฟิล์มอีกครั้ง หลังจากหายไปนานกว่า สี่ ปี สำหรับดารามากฝีมืออย่างก้อย-วาสนา สิทธิเวช ในภาพยนตร์อารมณ์ดีเรื่อง I Love You ผู้ใหญ่บ้าน ที่งานนี้เจ้าตัวเอ่ยปากมีหนักใจในตอนแรก แต่มาเจอซี้เก่า อย่างปิยะตระกูลราช ทำให้การทำงานง่ายขึ้นเป็นอย่างมาก โดยมีกำหนดเข้าฉาย ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ พร้อมกันในโรงภาพยนตร์แน่นอน ในหนังเรื่องนี้เล่นเป็นแม่ของพระเอกค่ะ รุ่นนี้แล้วจะให้เป็นนางเอกเหมือนเมื่อหลายปีก่อนก็ไม่ได้ ซึ่งบทก็จะเป็นแม่ที่ฮาฮาตามประสาของแม่ในชนบทที่เอ็นดูลูกชายตัวเอง คอยดูแลความเรียบร้อยของบ้าน แต่เป็นแม่ที่ทันคนนะ จะทันอย่างไร ขอให้ไปลองดูกันในหนัง บทเรื่องนี้ไม่ไกลตัวเลย เล่นเองชงเองสบายมากๆ มีฮาฮาตลกตลกสนุก คนดูจะได้ไม่ต้องเครียด สำหรับการร่วมงานกับน้องเฟรม ปัชญา พระเอกของเรื่อง น้องเขาถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามอง ทำงานด้วยไม่ยากเลย เล่นเรื่องนี้ตอนแรกก็มีหนักใจเหมือนกัน แต่พอได้มาทำงานทุกอย่างราบรื่นดีมาก ยิ่งต้องมาเล่นกับพี่ปิยะตระกูลราช ซึ่งเราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว พอทำงานด้วยกันมาตั้งแต่เรื่องครูบ้านนอก เมื่อ สามสิบแปด ปีที่แล้ว ก็เรียกว่ายังเข้าขากันดี มองตาก็รู้ใจกันแล้วค่ะ สำหรับอดีตนางเอกสาวชื่อดัง ปัจจุบันกลายเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ สำหรับก้อย-วาสนา สิทธิเวชวัย หกสิบสอง ปี เจ้าตัวโลดแล่นอยู่ในวงการมานาน มีผลงานการแสดงมากกว่า ห้าสิบ เรื่องเลยทีเดียว ในตอนนี้ก็ยังมีผลงานการแสดงออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอด บอกเลยว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา เรียกว่าก็ยังคงฮอตและปังเหมือนเดิม แม้ว่าจะไม่ได้มากเหมือนสมัยก่อนก็ตาม และเป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้าที่เธอจะเจอกับสามีคนปัจจุบัน เธอเคยมีครอบครัวมาก่อนกับอดีตสามีชาวญี่ปุ่น และมีลูกสาวด้วยกันชื่อว่าน้องไข่โยชินะ ซึ่งปัจจุบันน้องไข่ได้เข้าประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากย้อนกลับไปช่วงนั้นเรียกได้ว่าชีวิตก้อยก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบสักเท่าไหร่ ความที่เธอเลือกจบความสัมพันธ์กับอดีตสามี เขาก็ได้พาลูกสาวย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่อดีตสามีมาพูดกับเธอเพียงแค่ว่า แต่อยากจะพาลูกสาวไปเจอปู่กับย่าเท่านั้น ก้อยมารู้ตัวอีกที ก็ตอนที่ลูกสาวไม่สามารถกลับมาประเทศไทยได้แล้ว ก้อยบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับคนที่เป็นแม่ ที่จำใจจะต้องห่างจากลูกแถมยังไม่ได้เห็นหน้าอีก เวลาผ่านไปหลังจากนั้น ก้อยและอดีตสามีก็ได้เคลียร์กันลงตัว ลูกสาวเริ่มโตเป็นวัยรุ่น หากมีโอกาสก็จะเดินทางมาหาคุณแม่ที่ประเทศไทยเสมอ แต่หลักๆจะใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ส่วนชีวิตปัจจุบันของก้อย เธอได้สร้างครอบครัวใหม่กับสามีคนปัจจุบัน และครองรักกันมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว พร้อมทั้งมีลูกชายด้วยกันอย่างน้องพิมกิน